สวัสดี แฟนคลับชาวเรือใบสีฟ้าทุกท่าน วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับเรือใบสีฟ้ามาบอกกัน มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ คาราเกอร์ ชี้ฟอร์มโฟเดนคือตัวแปรทำลายฝันแชมป์ปืน เจมี่คาราเกอร์ อดีตปราการหลังตำนานลิเวอร์พูลมองว่าฟิลโฟเดนกำลังเป็นปัญหาใหญ่สำหรับอาร์เซนอลในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ หลังแข้งเรือใบกลับมาระเบิดฟอร์มร้อนแรง ระดับเดียวกับตอนคว้ารางวัลนักเตะแห่งปีเมื่อ 2 ปีก่อน ผมคิดว่านี่คือเรื่องใหญ่ที่น่ากังวลสำหรับอาร์เซนอล ถ้าเขายังเล่นได้ในฟอร์มระดับเดียวกับตอนที่ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีเมื่อ 2 ปีก่อนนะ ถ้าผมเป็นแฟนอาร์เซนอล ผมคงกังวลมากเกี่ยวกับการลุ้นแชมป์ ถ้าเขาเล่นได้แบบนี้ต่อไป ManchesterCity จะยิงประตูได้มากกว่าอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ ซึ่งนี่แหละคือเหตุผลที่ลิเวอร์พูลแซงอาร์เซนอลคว้าแชมป์เมื่อซีซั่นที่แล้ว เพราะพวกเขายิงได้มากกว่า ทุกคนรู้ว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่เล่นเกมรับดีที่สุดในลีกแบบห่างชั้น แต่ถ้าฟิลโฟเดนกำลังอยู่ในฟอร์มเข้าฝัก นั่นจะกลายเป็นปัญหาใหญ่สำหรับอาร์เซนอลทันที ส่วนทางด้านเจมส์แมดดิสันมิดฟิลด์ของสเปอร์ ก็ชื่นชมโฟเดนใช่กัน โดยกล่าวว่า ฟิลเป็นนักเตะที่พิเศษและไม่เหมือนใครจริง ๆ คุณจะหานักเตะที่มีเทคนิคดีกว่าโฟเดนได้ยากมาก ทั้งเรื่องการเล่นกับบอล ความเนียน ความฉลาด ทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติสำหรับเขา ปีที่แล้วหลังจากคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี เขากลับไม่สามารถระเบิดฟอร์มได้เหมือนเดิม ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร และบางครั้งคนก็ลืมว่าเรื่องนอกสนามมันเกิดขึ้นได้เหมือนกัน แต่ตอนนี้นี่แหละคือฟิลโฟเดนที่ทุกคนรู้จักและรักเขา เขาเป็นเด็กที่นิสัยดีมาก ทัศนคติดี และกระหายในเกมฟุตบอลสุดๆ ส่วนตัวผมคิดว่าฟิลควรได้เล่นตรงกลางสนาม เพราะเขามีคุณภาพสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรุกอยู่แล้ว นี่คือฟิลโฟเดนคนเดิมที่เคยคว้านักเตะแห่งปี เขากลับมามีความกระหายอีกครั้ง ทั้งความมั่นใจและคุณภาพก็กลับมาเต็มๆแล้วตอนนี้ มาต่อกันกับข่าวที่ 2 แมดดิสันทึ่งแอสซิสต์แชร์กี บอกนี่คือระดับ World Class เจมส์แมดดิสันมิดฟิลด์ตัวเก่งของสเปอร์ ออกโรงชื่นชม รายานแชร์กี หลังแข้งเรือใบ ปล่อยของด้วยการทำราโบนาแอสซิสต์สุดงามในเกมพบซันเดอร์แลนด์ จนกลายเป็นช็อตไวรัลในสื่อลูกหนัง ที่แรกผมเคยลองทำท่านั้นมาแล้วครั้งหนึ่งในชีวิต แล้วก็ดันเตะเอาหัวนิ้วเท้าตัวเองนั่นแหละ มันเป็นการจ่ายบอลที่ระดับสูงมาก แชร์กีเขาเป็นนักเตะที่มีเทคนิคที่ยอดเยี่ยมมาก ถ้าลูกครอสออกมาคมและมีคุณภาพ ไม่ว่าจะใช้เท้าแบบไหนก็ไม่ใช่ปัญหาเลย แอสซิสต์แบบนี้ต้องยกนิ้วให้เขาเลยจริง ๆ ข่าวต่อไป ราชันส่อปลดอลอนโซ หากพ่ายซิตี้คาบ้าน สถานการณ์เก้าอี้กุนซือของชาบีอลอนโซสั่นคลอนหนัก หลังผลงานช่วงหลังพาเรอัลมาดริดดิ่งลง และเพิ่งแพ้คาบ้านต่อเซลตาสื่อกระทิงลือสะพัดหากพ่าย ManCity ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกคืนพุธนี้อาจโดนแด้งทันที ขณะที่ราชันชุดขาวเตรียมแผนสำรองเล็งดึงซีเนดินซีดาน หรือเจอเก้นคล็อปเข้ามากอบกู้ทีม อนาคตของอลอนโซกับเรอัลมาดริดส่อแววไม่ราบรื่นซะแล้ว เมื่อกุนซือสเปนิชจะเพิ่งเข้ามารับงานกับสโมสรเป็นซีซั่นแรก แต่หลายเกมหลังเขาพาทีมคว้าผลลัพธ์ไม่ได้ อีกทั้งมีปัญหากับนักเตะในทีมหลายราย โดยเฉพาะวินนิซิอุสจูเนียร์กองหน้าทีมชาติบราซิล รวมแล้วอดีตกุนซือทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซนคุมทีมชนะ 15 จาก 21 นัด แต่ 7 เกมหลังเขาพาเรอัลมาดริดชนะแค่ 2 นัด ในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกแมตช์บุกไปสยบโอลิมเปียกอส 4-3 และเกมลาลีกาแมตช์บุกไปอัดแอตเลติกบิลเบา 3-0 หลังจบเกมแพ้เซลตา มาก้ารายงานเมื่อ 8 ธันวาคมว่า ประธานสโมสรฟลอเรนติโน เปเรส เรียกประชุมด่วนกับที่ปรึกษาเพื่อหารือถึงอนาคตของอลอนโซ และมีความเป็นไปได้ว่ากุนซือชาวเมืองกระทิงดูจะโดนตะเพิดหากเกมหูใหญ่วันพุธนี้ ราชันชุดขาวแพ้คารังอีกนัดให้กับเรือใบสีฟ้า ด้านอาร์สสื่อสเปนิชอีกสำนักชี้ตรงกันว่าอลอนโซมีแววโดนปลด แต่อาจไม่เร็วถึงขนาดจบเกมบู๊กับ ManCity โดยถึงขนาดนี้ทีมดังของถิ่นเบอร์นาเบล วางตัวกุนซือคนต่อไปเอาไว้แล้ว โดยเขาเล็งไปที่ซีเนดินซีดาน อดีตนายใหญ่ที่ผ่านการรับงานกับสโมสรมาแล้ว2หน รวมถึงเจอเก้นคล็อปอดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูล มาถึงข่าวสุดท้ายกันแล้วนะครับ ขออย่างน้อย 60 ล้าน บอร์นมัธต้องการเก็บเซเมนโยไว้ช่วยทีมจนจบฤดูกาลมากกว่าจะปล่อยออกในตลาดหน้าหนาวนี้ แม้เขาจะมีค่าฉีกสัญญา 60 ล้านปอนด์และนักเตะจะตกเป็นเป้าหมายของ ManchesterCity ก็ตาม แผนของบอร์นมัธคือ จะขายนักเตะช่วงท้ายซีซั่นด้วยราคา 60 ล้าน หรือทำสัญญาล่วงหน้าในมกราแล้วย้ายหลังจบฟุตบอลโลก ตอนนี้ทีมยังไม่มีตัวแทนพร้อมเข้ามาทันทีทำให้พวกเขาไม่อยากเสียเซเมนโยกลางทาง เว้นแต่ว่ามีทีมใดก็ตาม รวมถึง ManCity ที่ยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาเต็มจำนวน ข่าวที่นำมาบอกในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจ กดแชร์ แสดงความคิดเห็น และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ขอบคุณครับ